สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็เก็บผักได้อีกแล้ว เก็บมะระ มะระกับถั่วได้อย่างละนิดๆหน่อยๆ แต่จะเอาวันนี้จะเก็บไปฝากพี่ จะเก็บผักไปฝากพี่ๆเขา แล้วก็จะมาเก็บบวบงูยาวด้วยนะจ๊ะ นั่นแหละก็จะเอาเก็บผักวันนี้ตอนเช้าเข้าสวน จะเอาไปฝากพี่คนไทยเนาะ ใช่ไหมจ๊ะ ผักก็กำลังงามเลยทุกคน อันนี้ก็คือบวบงูที่กำลังเลื้อยนะ แต่เราจะไม่เก็บอันนี้นะ เราจะเก็บอีกซุ้มหนึ่ง เราจะเก็บอีกซุ้มหนึ่ง ก็คือซุ้มนี้ ซุ้มที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะ เอานี้วางไว้ก่อน เอาผักอันนี้วางไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยเนาะ จะพาเพื่อนๆไปเก็บ แป๊บนึง โอเค ไปเก็บกันเลย อันนี้ก็บวบงูนะคะ <laughs> ลูกนี้ก็ยาวเหมือนกันนะ ลูกนี้ก็ยาวเหมือนกัน ลูกนี้ก็ยาวตรงเฟื้อยเลย แต่เราจะเก็บลูกนี้ ก้านตัดเลย ตัดเลยเด้อ ยาวมากทุกคน ยาวจริงๆนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูว่ายาวขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู เนี่ยจ้า แล้วเก็บมาได้นิดหน่อย เก็บมาได้นิดหน่อย มีมะระแล้วก็ถั่วนะคะ โอ้ย บวบงู ไม่ใช่งูน่ะ บวบเฉยๆ บวบเฉยๆน่ะ เออ บวบเฉยๆ บวบงู เขาเรียกบวบงูก็คือ snake gourd ใช่ snake gourd นะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยเด้อ ใหญ่จริงๆนะ แต่ยังอ่อนอยู่นะทุกคน เขายังอ่อนอยู่นะ เขาแบบว่า ยังไม่ได้แก่นะ ไอ้ลูกแก่อยู่ตรงนี้เนี่ย นี่แหละลูกแก่ นี่ ลูกแก่อยู่ตรงนี้ แต่เมื่อไหร่เขาจะเหลืองเขาจะแดงไม่รู้ จะได้เก็บ โอ้ยนะ จะได้เก็บ อันนี้ก็ออกมาลูกนึงอ๋ออันนี้ก็ออกมาลูกก็กำลังเริ่มออกมาเยอะเลยนะ นะคะ เนี่ยแหละเพื่อนๆอ่ะโอ๊ยมันไม่แก่แล้วเหรออันนี้เรา เสียงรถ อันนี้เราครั้งที่แล้วเราก็ตัดไปลูกนึงแล้วเราไปทำไอ้ผัดบวบเนาะอร่อยอร่อยไม่แก่จ้ะกำลังทานพอทานเลยแต่ดูเขาใหญ่มาก น้ำที่เรารดนะเนาะก็รดน้ำธรรมดาแล้วก็ เราจะมีน้ำซาวข้าวที่เอาออกที่เอามาจากร้านนะเนาะ น้ำซาวข้าวผสมผงชูรสแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังหน่อยหนึ่งแล้วก็รดแต่ว่ารดไม่บ่อย เดือนละครั้ง เดือนละครั้งสองครั้งนะแค่นั้นเอง นะคะไม่บ่อย ปะ ปะ เพื่อนบอกโอ้ยเนาะออนซอนไหมคะนี่แหละปลูกผัก คือความภูมิใจนะทุกคน ดอกอัญชันเราก็จะงามอยู่เลยนะยังไม่ได้เก็บเลยนะ ดู เขาก็จะเลื้อยเฟื้อยเข้าด้วยกันนี่ดู เพราะเนี่ยแหละออกดอกอัญชันเราจะรอให้เหี่ยวแล้วเราค่อยเก็บดอกเขานี่ดู อันนี้คือ ลูกเล็กเขาก็มาแล้วนะ เนี่ยลูกเล็กเขาก็มาแล้วเนี่ย ไอ้นู้นน่ะไอ้พวกนั้นก็คือเลื้อยก็ทุกข้อ ทุกข้อจะมีลูกนะแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะโตหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะเหี่ยวหรือเปล่านะ เนี่ยแหละค่ะ ซุ้มเล็กๆนะแต่คับอะไรนะคุณภาพคับคาราเบลนะเต็มคาราเบลนะคะนี่ก็เนี่ยแหละกินลูกนี้เก็บกินก็ได้นะแต่เรายังไม่เก็บ เราจะรอให้ใหญ่เท่าลูกนี้แหละเนี่ยนะยาว โอ้ยภูมิใจเป็นครั้งแรกที่ปลูกบวบได้งามโอ้ย ปลูกบวบได้งามที่สุด ให้ดู ใหญ่มากว่า สูงยาวใหญ่นะ อ่ะวางไว้ก่อน วางไว้ก่อน เดี๋ยวจะไป พาไปดูนี่ มันยังไม่สุกเลยนะ มันลูกโตนะแต่มันยังไม่สุกนะคะเห็นไหม เนี่ยไหนดูสิ เนี่ยมันยังไม่สุกเลยแล้วเดี๋ยวดูซิว่ามันมีลูกสุก สุกพอทานได้อ๋อนี่ มันต้องให้เป็นลักษณะนี้นะ นี่ มันต้องให้ประมาณเนี้ยเหลืองๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวทานได้เดี๋ยวทานดูดิ หวานแล้ว หวานแต่ว่า ไม่เยอะ เพราะว่ามันยังไม่สุกเลย นะ โอ้ ฟันก็ไม่ค่อยดี เจ็บ เหงือก เนี่ยจ้ะ มันยังไม่สุกเลย ต้องรออีกนิดนึงกว่าจะเก็บได้เนาะ ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ ไม่รู้จะอีกนานเท่าไหร่กว่าจะได้เก็บ นะคะ ก็ เขาเรียกต้นพุทราจีนเนาะ เม็ดมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย โอเค พาเพื่อนๆ มาเก็บบวบงูชมสวนนะคะ ก็เนี่ยแหละ ชีวิตคนไทยในอเมริกานะคะทุกคน ก็ขอขอบคุณนะ ที่มาช่วย เพื่อนๆ มาช่วยดูแลสวน ช่วงนี้เพื่อนๆ ก็จะมาช่วยดูแลสวนเกือบทุกวันนะเนาะ ช่วยรดน้ำผัก ช่วยดูนก ดูไล่นกไล่กาให้ ก็ขอบคุณนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้กัน เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ